สบายดีทุกคนสบายดีเมื่อสุขุสุคนได้พบกับค่อยซ่องสมสุกสาวผู้ไทยทุกคน มื้อนี้พบเดียวตอน ค่ำนะตอนมืดทุกคนมื้อนี้เฮาว่าเฮาเยอะออกไปฮุบแมงกะจี้ได้ทุกคน ออกกับอ้าย แช่ทำเดียวละถามละอยู่บันเตอร์หรือบันเนอกับมิดจอยหัวจีมทีนี้ตอนนี้ก็ค่อยก็เยอะไป เยอะไปหายืมสวิงก่อนทุกคน เพราะว่า เอาสวิงนะมันสบายทุกคนฮุบเซอร์คู่แล้วก็ไป คันไปไล่ยูเซกะเทาะเซอร์สวิงฮะแล้วก็สลาวซาสลาวแล้วก็ มันจังสบาย มันสบายกว่ามีมีสวิงนะทุกคน แล้วก็แล้วเลิกอะ ไปลุ้นน้ำเดียวทุกคนว่ามันสีได้หรือมันมีได้นะดึกวันนี้ยังมีไปอยู่เม่นมันทำหูแล้วมืดแล้วก็ไปจัก ถามโทรถามอ้ายอีก่อน ว่าอ้ายอยู่สิเลย ยังรัดเดียว มันอยู่ขี้ควายเนี่ยนี่ทุกคน วันนี้ทำมาเล่นขี้ควายเลยทุกคน มีวันนี้ นะนี่ตัวบังเยินนะทุกคน ชิล่า อาย มาอายทุกคนอายลัดเดียวนะอายอยู่บันเตอร์ค่อยอยู่บันเหนือ
โอ้
วู้ทุกคน
มันลงมาแล้ว
มันลงมาละ
นะฮะ อืมจะต้องบายแต่มือนะ
อืม
มันลงมาแล้ว
ลงกี่ดินมาละ
มันโดนลงแล้วฮามาดื้อโพดนะฮะ หูนึงมันลงเป็นซิปโตพนันนี่เลยมันลงแซ่ๆ เดือดฮามาอันนั้นมาดึกโพด ปกติมาตอนสิลุมือ
เอาเชียร์หาเจ้าตะหึงแล้วจะบิตอบเฮา
ไม่ได้กลับโทรศัพท์เลย
ควายก็มาสองคนทุกคน อันนี้เม่นมันลนลงมาละ
โดนลงมาแล้ว
อ่า
มันลงพื้นมาแล้ว
นั่นนี่นี่ อืม
ไอ้ช่วยเอาไม่อ่างกระแดงมันนะ แบบมันเอาโคแล้วก็เอาย่ำกบๆเลย
เอา <laughs> เอา เขาไม่ได้เอาขี้อันนั้นมาละวะ อยู่เฮยเยอะอันในวี่พวกเขาเห็นนะไอ้ เสียงในตาพวกนะ แบบนี้บ่
อืม มีไม่ใช่มันหาที่
หน้าอยู่เทิงหน้า
อืม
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 มันเหม็นยิ่งนัก เอาแต่แค่นี้ก็มีปลาอีกนะฮะ
ชิโร่เคนนะอืมเกจิน่าทุกคน
เอาไหมมาปิ้งกิน
เอาบอนะ
ตัวนี้คือเหม็นใช่ปะ
โยมมันมีแหง
พูดเขตนี่ก็บ่ไปอีก
อืม
ทุบน่าต้องดีสิสองสามกองกับพ่อ
โอ้ตัวเยอะเลย อืมไอ้ไอ้
ลืม
อืมทุกคน โอ้ยแม่ง แม่งอันนี้
อือหือ
อืมดูลุงพี่
อือ สมัครขี้ควาย หือ เหม็นมาก
เขาลิ้นเจอเจอคนเนาะเขาลิ้นขี้ควาย
ลบ
เอาละไหม <laughs> ว้า
อ่ะแข็งๆกันนะช่วยเอาด้วยแบบ มันเล็กกับมันพูขึ้น
ลงมาละ
อือหือ อือหือ
ตายแล้วหนีอยู่ เอาละไหม
โอ้ย
มาเบิ่งกองนี่ อื
อืมคุณพระช่วย
ม แบบนี้กระฮุบแล้วแหละมีถุงสวยอีกทุกคน
อืมเข้ารีบนี่แก
ไม่เคยห่วงสวยได้
ยี่ อะไรไม่ได้
แน่ใจพัดอันยามยามอยู่นะคะ กองน้อยผสมกองน้อยอะไรเนาะ
ตัวนี้ห้ามเลย
ฮาวละ
ตัวนี้ตัวนี้กับฮูตัวนี้หลายชุด
ปาดนี่นะ
จะเอ
ปาด
จับหนูลงมาเลย
เอา เห็นเลยสะ มันยังมีโดนเนาะไอาย
ยังไม่ดู
แม่ได้หลายเติมแล้วทุกคน
ดีกว่าเขาเก็บแคมบ้านนะบิมี่
อืมมีมีพี่เลย อยู่แคมบ้านนะมีมีทุกคนเอามาถงแล้วขี่รถเอามาถง เอามาหาอยู่ถงต่อ อยู่บ้านมาหลายคนโพด มีหลายอยู่ของกี่ก้อยแต่ว่ามันมีแมงกะจี พุ่น ตรงนี้ พาดนี่ อ้า มีหลายแคมกินนี่เนาะปาดนี่ของแท้ คอยกำแล้วเลยคอย
อืม อ่ามันพึ่งมาเสื้อเลย
จะได้ก็เอาตาเดียวอีกแล้ว
ผู้บางคนเขามีบายเดี๋ยวเขาคิดดีแบบพวกเจ้าชู้นะ
เจ้าสูสิไม่ได้กิน กันเยอะแนวนี้จะได้
เนื้อเล็บดำ
อืมไปล้างมันก็ออกคือเก้า จำรีบตัดทิมนะเราจะ
ฉันรับไม่ได้เธอไปบายขี้ควายฉันไม่รับไม่ได้เราเลิกกันเถอะจ้าง
<laughs> เลิกก็เลิกอ่ะ
เป็นคลิปแล้วก็บ่เลิกโลด ตัวนี้หลายช่วย
สิเลิก
ตัวนี้หลายสุด
นี่
เบิกเบิกสภาพกลาง
ปาดนี่นะเบิ่ง
นี่
อืม หุบ กำพึกโลเล็กคอย มีลอรี่ลี่ล่าได้บ้าทุกคน ไอเอาเนี่ย
แล้วก็ย่ำลงย่ำลง
โพดว่าลายเลยทุกคนนะพวกนี้มันอยู่อันห้าวเอานั้นอ้อแล้วก็ อืมตั้งขี้ควายได้ <laughs> มันยาวห้าวนะเนาะ
อืมมันเอาห้าหลายนะ
หลายแบบนั้นนะ คันเฮามาพี่แต่หงสึ
อืมมีจะมีไปเลย
เบียมีคือกองห้าว โอ้ยแม่งไหมนี่ก็พูด
มันก็จีน้อยลูกมัน ตัวนี้ก็มี ติว รถมาแล้ว
โบ มันมีลาย ดีสตาร์เดียวเลย <laughs> กินนี่ก็เห็ดก็เห็ดกี่กว่าเถอะตาอ้ายพี่เจ้าทุกคน
มันลงลงลุมลง แล้วก็เอาออก เพื่อบ่ให้มันหนัก
อืม
ความจริงนะความจริงนะมันอยู่หลุมที่นั่นนี่
มึงแน่ แล้วก็ นี่
อืม
นี่ พาโท ค่อยมักแบบนี้ล่ะทุกคนเลย เอาคือมีมักอยู่ในเมืองวะ อะไรได้ ถ้าไปเห็นงานอยู่เว้งไงรถตำเดียวคู่มือ อย่าตำเดียวแล้วก็ตำเสาไฟ แบบอยู่ทางมันมันมันอยู่คนละฟ้าทางเลยอยู่กลางมีดอกไม้นั่นเด้ไอ้ แล้วก็มีเสาไฟนั่นเด้ รถไอ้เรื่องขึ้นใด <laughs> ขึ้นจะกราบมารถงึดคัก อ่าน้อยๆนึกกระสมน้อยอะไร
อืม น้อยกว่ากะจี้น้อย
ตัวน้อยเนาะ หน้ากองนั้นเด้อ้ายนี่นี่กองนี่ เป็นตะมี่อะไร
นี่กระแดงแดงกระแดงเนาะ
ยัง น่ะ อยู่เนื้อพวกทุกคน
มันกระแดงเนาะ อืม
อยู่เนื้อพี่
มันพนะ
ผู้เหลือกำลังกินข้าวกินน้ำอยู่กับขอโทษขออภัยน้ำเด้อทุกคน มา อืมนะคะนี่น้อยนึงเนาะ
ลูกมัน
กะจี้น้อย
ปล่อยมันไปเลย
ก็
อืม
อืม
เอาก็ได้ขี้ควายนี่ก็แบบมันยังกระลงหลุมเฮาก็ซื้อที่
เจอแต่เรื่องพี่น้อง ก็เดี๋ยวมันอยู่กลางหน้าได้เอออยู่เดินนี่แหละเขาเอาแต่ยังน้อยนะอีพอเราผ่าเอานะ อันนั้นผัด หุบเสื้อสวิงหุบเสื้อสวิง แล้วก็ไปไล่
เดี๋ยวมันอะไรอยู่กันจะต้อง
จีน่ายทุกคนแต่ว่าบิได้มากันจีน่ายนะคะมาเอาแมงกะจี้เขาก็เลยไปเอา อุ้ยอ้าย นี่นี่
ถึงลมมงสุ
อ๋อ อย่าดื้อตาเดียวดิ <laughs> บุญลงบุญลง
ข้างหลังนี่หลาย กงกง เบิ่งก็สิฮู้ว่ามันหลายอีหลีอะโหลนะ
ป๊า ด หลาย
จังนี้เลย เอากระแสน้ำแล้วก็มันก็มันก็คายขี้ควายเด้ออ้อ
อันอยู่เถิงอะนะขี้ควายทั้งหมดทุกคนมันก็จี้อยู่หลุมพุ่นหมดน่ะ
อืม ลุมกะลุม
อยู่หลุมพุ่น อืมตัวน้อยทั้งหมดได้นี่นะ
อืมรู้มัน
มีแต่ลูกมันนะคะ
ปล่อยมันไปซะ
ถ้าเอาไว้เอาไว้ไปได้ <laughs> นี่ตัวนี้เป็นตะมี่นะ มีอีหลี นี่
มันกินได้เหรอ อืม
อืมลูกมันทั้งหมด
ไปเอามันไป
แม้มันก็ มีหลาย
กองห้าวๆหนักลายนี้
กองนั้นน่ะเป๊ะซื้อรถ แม่นบอก
ชีวิตที่ไม่มีอะไร
หนึ่งสอง พุบผ่านนะ
อืมโตะ ตัวนั้นดิ
เออเขานอนหน้าเนาะ
ตัวนั้นเขาไปกล้า แข็ง
ทุกคนเด้อเบิ่งกองนี้เด้อ หนึ่งสองสาม อืม บางกองก็มีลายได้ ฮะ ลายบ้าย ปูอายอยู่ <laughs> เต็มไปแล้วนี่ มีแต่ลูกมัน บุยนะ
มันเป็นจะมีเนาะ
หน่อยหนึ่ง
แมงไม้มาจับหูกับไปตุ้ยออก มันก็จะขี้ไฟหมด
คักเลย
มันก็จี้น้อยเลยแบบนี้นะ นี่จี้น้อย
มีมีมันก็จะเยอะเนาะ
อยู่คืออมปลาขี้เล็กนี่
<laughs> ว่าไป
ตัวนี้เนี่ยเขาไม่กินเลยจุดเลย
ตัวลูก เออพี่เขากินตัวนี้
เจ้าเป็นเอาเห่าอีก
เพื่อเอาหมูไม่เอาเฮากะ มีแม่มันเฮาเองมันบ่ อืม
แบบนี้ลายแบบนี้ โอ้ไม่ขึ้นอย่างหู
มันโดนขี้ดิน นี่เบิ่งกองนี่ทุกคน ว่าเป็นตะมีลายเลยไอ้
มี เป็นเรื่อง
เยอะแยะ นะคะมันโยนโยนดินเลยโยนเลยละ
มันโดนแล้วก็มันมาหูผู้หูมันแล้วก็มันก็ขึ้นมากินขี้ควาย
แล้วก็มันก็เอาลงไปน้ำเนาะเห็นบทเอาคุดแล้วมันมีขี้ควายน้ำนะเนาะ
ลงไปน้ำ
อันอายผู้ดี ผู้เชี่ยวชาญด้านแมงกะจี้ทุกคน
อืม
ว้า
ลายสุด
คันมีโฮงโซยนะว่าเอาได้ทุกคนเลย ถ้าต้องเอาแนวนี้มันจังได้
มันเป็นไปได้ในที่เยอะไม่เชื่อเอานั่น
อืม
เพราะว่า เอาโทษชนะมันมันคู่ขึ้นแล้วมันก็จี้เขาเลย
มันน้อยเพื่อนทุกคนได้ยินเสียงป้าละกะแลนมาลัดแช่ๆนะ แป้งอะไร เห็นเด้ เอ้ยนาย ตะแพงเลย
โดนแล้ว โดนหัวยาแล้ว
อืม
โดนแล้ว
เฮ้ เฮ้ มาหน่อย นะต้องแดงต้องแดงทุกคนมาหน่อย โง่ เลอ
อันตรายอะไรเนาะ
อืมหลายดีทุกคน
อืม
ป๊าด
อืมมันลุ่งนะ
โอ้แล้วได้โน่ อาจารย์นั่นเนาะไอ้
อืมไม่ได้ยินมันเดิน มันเป็นตะมีได้มันแล้ว
หูเครียด
อืมลายดี
อีเป็นตามี่นะ อือทุกคนไอ้เขาอีเป็นตามี่เนาะคนเว้า
ยังลาย เอาไปมาเอาเมื่อขี้ควายกูนี่ เด้ย พบมือกูเลย
อืม ขี้งูขี้ควายอ่ะ
ขี้งู
ไม่ได้แหละทุกคน กูเก้าไว้อยู่พายกู เถงไม่
อืม
อ่านี่
หลายอดีเนาะ
ลายเลย
อืมหาตองมันแล้วก็มันลง
มันโคตรหูมาแล้วเด้ ตัวเยอะเลยนะเนาะ
ก็ให้หลายใช่
ที่เลย อื
อืม
ม
มันดำอยู่
ลายเลย อ่ะ น้อยน้อย เบิ่งเอาแม่ อย่าเฮ็ด
ต้นน้ำมันมันเด็กดี
ดื้อแถววะ
คือมันไม่เลว ดำๆนี่
คือคู่อีละ
ชื่อก็หดตายแล้วไปชอบปลากิน
นี่อะไร โอ้ย อย่ามันลง อืมอย่ามันลง
ถ้าดังบ่วะ
ดังบนอื่นพวกนั้น บิดตุกหอดเห่าดอก
มันไปกินอยู่ดัง
ทุกคนแม่กะจีเฮากะ แม่ง ได้สองคู่ได้นี่คู่นี้กะ อืม น้ำแบบนี้เลยทุกคน โอ้โห แล้วแล้วเอาเสื้อนั่นเลยนะ มาทุกคน
สวิงกะ อีกว่าซิว สวิงนี่ฮะ
เสาอีกมีมีหอบเฮ็ดเท่านั้นเอา
อืมไปที่ของเรื่อง
มึงแน่เฮ็ดเอานี้เอาเลยทุกคน นี่มีปีงไว้ได้
อืม
อือหือ
พี่ได้ย้อนไปมาละ หาไปมาช่วย
เออเอาก็ยางน่าได้กว่าไอ้
ช่วยมาทำบุ๊กแล้ว
นี่ก็จี้เขาก็ได้หลายเติบทุกคน อืมก็บอกหลายนะ บัดนี้เฮาก็ซิเมอร์แล้วทุกคนเอ้ยอันนั้นก็ไรแล้วล่ะ เฮาล้างแล้วล่ะ สิแช่น้ำไว้นะสักคืนนึงไอ้เบาเพราะว่ามันมันกินขี้ควายให้มันคายขี้ควายก่อน มันนี่ก็ซิเมอร์ทุกคนเอ้ย เอาละอ้ายกับไว้สวิงพี่เลยละ เมื่อก่อนบัดนี้ ดึกเติบได้นี่กับแม่นฮอด แปดโมงละ ปันเดียวแล้วก็ได้หลายเติบทุกคน ได้ผู้ละถ้วยอันนี้กับ กับกำหนึ่ง เราก็มือแล้ว